ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่ สถานีชุมทางถนนจิระขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลารางที่3นะครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษหมายเลขขบวน21ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับมีตั๋วโดยสารที่ใช้ในการเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่มาใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสต่อไปการรถไฟจะได้รับใช้ให้บริการท่านอีกขอบคุณครับ ขณะนี้ทางสถานีชุมทางถนนจิระได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวน21ปลายทางอุบลราชธานีนะครับออกจากสถานีชุมทางถนนจิระจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ลำปลายมาศเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ